ตอนนี้นะครับขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ พ้นโค้งบ้านโป่งมาแล้วนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ Alsthom สี่สี่ศูนย์สี่ครับ นี่นะครับ Alsthom สี่สี่ศูนย์สี่นะครับ เอ ดี ยี่สิบสี่ ซี นะครับ เอ ดี ดี นะครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ Alsthom นะครับ วันนี้ทำขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ ตรัง-กรุงเทพนะครับ ลอดสะพานเกือกหมาไปแล้วนะครับ ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ